พออายุเริ่มมากขึ้นบางคนก็จะเริ่มแบบกังวลเรื่องปัญหาความมั่นคงของตัวเอง บางคนก็อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าชีวิตที่ผ่านมาเราดีพอแล้วหรือยัง
มันมีอยู่ปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าการที่เราคิดวกวนแบบนี้มันเป็นช่วงที่เราไม่มั่นคงพอเรายิ่งกลัวยิ่งหวั่นไหวเนี่ยแล้วมันจะยิ่งคิดไปใหญ่เลยนะบานปลายแล้วจะหาคำตอบไม่ได้เราไม่ได้ทำความเข้าใจชีวิตว่าอกหักผิดหวังเสียใจเป็นเรื่องธรรมชาติสุดท้ายชีวิตเรามันก็มันขับเคลื่อนด้วยปัจจุบันขณะไอ้ที่กังวลไปก็ไม่ได้อะไรอะชีวิตก็ต้องทำมาหากินไปตามระเบียบเช้าแปดโมงเข้างานกี่โมงจะต้องทำอะไรมันมีตัวกำกับหมดแต่ข้างในไม่มีคนกำกับถ้าเราไม่ใส่ใจเนี่ยมันลองเท้งเต้งถ้าเราจะใส่ใจก็คือก็มีสติระลึกรู้เห็นความเป็นไปและเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นไปแล้วพร้อมรับมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลยครับแต่เราเราฝึกที่จะหนีปกป้องด้วยการหนีด้วยการทำนู่นทำนี่ตอนนี้ถึงเวลาไม่ใช่เวลาปกป้องแล้วเป็นเวลาที่พร้อมพร้อมที่จะเผชิญทุกอย่างไอ้ที่เขาพูดว่าต่อไปผู้สูงอายุจะลำบงลำบากสุดท้ายอยู่ได้ไม่ได้ก็ไปครับลำบากก็ลำบากแต่ถ้าไม่ยอมตั้งคำถามเยอะซึมเศร้าทนไม่ได้จริงๆไม่ได้ทนไม่ได้กับสถานการณ์นะ
อืมอืม
ทนไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองจินตนาการเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนรู้ที่จะวางท่าทีมีปฏิสัมพันธ์กับความคิดสำคัญมากเลยรู้ว่าความคิดไม่ใช่คำสั่งสำเร็จรูปไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำตามมันไม่ใช่อะไรเลยถ้าจะเปรียบความคิดเหมือนเหมือนหนังสือมันก็อยู่ในนั้นยังไม่อ่านอ่านแล้วไม่เชื่ออ่านแล้วไม่ทำตามมันก็แค่นั้นน่ะ
อืม ครับ
สังเกตนะพยายามจะไม่คิดอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับว่าเราสั่งสมองไม่ได้แต่เราวางไว้ตรงนั้นได้
ครับ ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ